สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Hey Lao เล่าเรื่องธรรมะ กับผมเฮียเหลา ที่นี่คือเฮียเหลา Life Stories and Songs รายการที่จะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจธรรมะง่ายๆ แบบคนธรรมดาที่อยากใช้ธรรมะเป็นเข็มทิศใจ เจอกันเป็นประจำทุกเช้าเวลา 8 โมงตรง กับเรื่องราวดีๆ ที่ บางทีแค่ฟังไม่กี่นาที อาจเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมอง และเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลยก็ได้ และในตอนเช้านี้เฮียเหลาจะพาทุกท่านมาร่วมค้นหาความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เป็นหัวใจของพระธรรมทั้งปวง กับเรื่อง อริยสัจสี่ ความจริงที่เปลี่ยนชีวิต ความทุกข์เกิดขึ้นจากอะไร เหตุแห่งทุกข์ดับได้ไหม หนทางที่พาใจให้พ้นทุกข์มีจริงหรือเปล่า คำถามเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องของนักบวชอย่างเดียว แต่มันเกี่ยวกับทุกคนที่มีหัวใจ มีความหวัง และต้องเผชิญกับชีวิตจริงๆทุกวัน และวันนี้เฮียเหลาไม่ได้มาคนเดียว เรามีแขกรับเชิญสองท่านพิเศษ ที่จะมาร่วมพูดคุย แลกเปลี่ยนมุมมองอย่างลึกซึ้ง ท่านแรกเป็นนักผู้สร้างแรงบันดาลใจ ที่เคยผ่านทั้งความสำเร็จ และความล้มเหลวในชีวิต และอีกท่านเป็นผู้ที่ฝึกปฏิบัติมานาน ที่ชีวิตเคยพังพินาศก่อนจะได้พบทางสว่างผ่าน อริยสัจสี่ เรื่องราวในวันนี้ไม่ได้แค่เล่าให้ฟัง แต่เราอยากให้ทุกคนรู้แจ้งไปด้วยกัน เพราะความจริงบางอย่าง ยิ่งเข้าใจเร็ว ยิ่งพาชีวิตเบาเร็ว งั้นอย่ารอช้า ไปพบแขกรับเชิญของเรากันเลยครับ และร่วมกันค้นหาความจริงแท้ ที่จะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล
เคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตนี้มันซับซ้อนจัง พยายามจะหนีความรู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็เหมือนมันตามเราไปทุกที่เลย หรือบางทีก็พยายามหาสิ่งดีๆ ความสุข แต่แป๊บๆมันก็หายไปอีกแล้ว เหมือนเราอยู่ในเกมอะไรสักอย่าง แต่เราไม่รู้กติกาเลยเนาะวันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันครับ กับความจริงพื้นฐาน 4 ข้อที่เรียกว่าอริยสัจ4จากข้อมูลที่เราหามาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือแบบต้องเป็นนักบวชถึงจะเข้าใจได้นะครับ แต่มันคือกลไกที่ทำงานในชีวิตเราๆท่านๆทุกคนนี่แหละ การเข้าใจเรื่องนี้อาจจะเปลี่ยนมุมมองเราไปเลยก็ได้
ใช่ค่ะ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลยนะคะ แต่เป็นการค้นพบจากการสังเกตธรรมชาติของชีวิตแบบตรงๆ เลย หลายๆ แหล่งข้อมูลก็บอกตรงกันว่ามันเรียบง่ายนะ แต่ก็ลึกซึ้งมาก อาจจะอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยแหละ แต่เราอาจจะมองข้ามไป ความเข้าใจตรงนี้ค่ะ จะเหมือนเป็นเข็มทิศให้เราได้เลย
อืม น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาค่อยๆ ดูกันไปทีละข้อเลยดีกว่าว่า มันคืออะไร แล้วมันเกี่ยวกับชีวิตเราอย่างไงบ้าง เริ่มข้อแรกเลยนะครับ ทุกข์ คือข้อมูลที่เราเจอมาเขาเน้นว่าคำนี้มันกว้างกว่าแค่ความเศร้านะครับ มันรวมถึงความรู้สึกแบบ ไม่เต็ม ไม่พอใจ ความเปลี่ยนแปลงที่เราคุมไม่ได้ หรือแม้แต่ความสุขที่ไม่จีรังอย่างเช่น ดีใจที่ได้อะไรมา แต่ก็แอบกังวล กลัวจะเสียไป อันนี้ก็ถือเป็นทุกข์แบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ทุกข์นี่เป็นสภาวะพื้นฐานของการมีชีวิตเลยก็ว่าได้ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติส่วนตัวนะคะ เหมือนเราใส่รองเท้าแล้วมีกรวดเล็ก ๆ อยู่ข้างในตลอดเวลา อาจจะไม่เจ็บมาก แต่มันก็รู้สึกแบบว่ารำคาญไม่สบายตัวอยู่ลึกๆนะคะ การที่เราเริ่มเห็นเริ่มรู้สึกถึงความไม่สบายตัวนี้ ไม่ใช่เรื่องแย่นะคะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่ดีมาก คือการยอมรับความจริง เพื่อจะหาทางจัดการกับมันอย่างเข้าใจ
ที่หลายคนพยายามแก้ทุกข์ด้วยการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนคน หรือหาอะไรทำเยอะๆเนี่ย จากข้อมูลที่เราดูมามันเหมือนแก้ไม่ตรงจุดหรือเปล่าครับ เหมือนปวดหัวแต่ไปกินยาแก้ปวดท้องอะไรแบบนั้น
อืม ตรงประเด็นเลยค่ะ เพราะจริง ๆ แล้วต้นตอหลักๆ มันอยู่ข้างในใจเรา คือการยึดติดความคาดหวังของเราเองนี่แหละ การเข้าใจทุกข์จึงไม่ใช่การยอมแพ้นะคะ แต่การเปลี่ยนคำถามจากทำไมต้องเป็นแบบนี้ ไปการสำรวจว่า เอ๊ะ อะไรคือสาเหตุของความรู้สึกนี้นะ แล้วเราจะรับมือกับมันอย่างมีสติได้ยังไง
อ๋อ ครับ ซึ่งก็นำมาสู่ข้อที่ 2 พอดีเลย สมุทัยหรือสาเหตุของทุกข์ อะไรล่ะครับ ที่ทำให้ใจเรามันวุ่นวาย ไม่สงบ แม้แต่วันที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลย
ค่ะ แหล่งข้อมูลต่างๆ ส่วนใหญ่ชี้ไปที่ตัวเดียวกันเลย คือตัณหา หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือ ความอยาก ความทะยานอยากในรูปแบบต่างๆ ทั้งอยากได้สิ่งที่ชอบ ไม่อยากพลัดพรากจากมัน อยากเป็นอย่างที่หวัง อยากให้ตัวเองเป็นแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็ไม่อยากเจอสิ่งที่ไม่ชอบ อยากผลักไสมันออกไป หรือไม่อยากเป็นในสิ่งที่ไม่ชอบ มันเหมือนเป็นแรงขับเคลื่อนที่ซ่อนอยู่ข้างใน คอยผลักดันความคิดความรู้สึกเราตลอดเวลาเลยค่ะ อาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
อืม เหมือนเวลาเราหงุดหงิดเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่มันไม่ได้ดั่งใจ หรือผิดหวังกับอะไรที่ไม่เป็นไปตามคาด นั่นก็คือผลของตัณหาที่ซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ
เป็นไปได้มากเลยค่ะ แต่ที่สำคัญกว่าความอยากเฉยๆนะคะ คืออุปาทาน คือการยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งต่างๆ หรือตัวเราต้องเป็นแบบที่เราอยากให้เป็นเท่านั้นพอความจริงมันไม่เหมือนที่เราคาดหวังปุ๊บ มันก็เกิดความขัดแย้งในใจ เกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมา การเข้าใจสมุทัยก็คือการเห็นกลไกตรงนี้แหละค่ะ เห็นว่า อ๋อ ที่ใจเราไม่สบายเนี่ย เพราะเราไปยึดติดกับความอยากกับความคาดหวังนี่เอง เหมือนเห็นว่าที่พื้นเปียกเพราะหลังคามันรั่ว ไม่ใช่แค่ก้มหน้าก้มตาเช็ดพื้น แต่ต้องเงยหน้าไปหารอยรั่วแล้วก็อุดมันซะ
ครับพอเห็นสาเหตุแล้ว ข้อ 3 นิโรธ ก็คือความเป็นไปได้ที่ทุกข์จะดับลง สภาวะที่ใจเป็นอิสระจากแรงขับของตัณหาแล้ว มันเป็นยังไงครับ ภาพมันคืออะไร
ยังวุ่นวายเหมือนเดิมนะคะ เปรียบเหมือนท้องฟ้ากว้างๆอะค่ะ ต่อให้มีเมฆ มีพายุพัดผ่านยังไง เนื้อแท้ของท้องฟ้าก็ยังใสสว่างไม่ได้เปื้อนไปด้วย ใจไม่ถูกตัณหาอุปาทานฉุดกระชากไปมา ก็จะพบกับความสงบสุขที่แท้จริง ซึ่งจริง ๆ มันมีอยู่แล้วข้างใน
แต่ ฟังดูเหมือนเป็นเป้าหมายที่ไกลเหมือนกันนะครับ การดับความอยากทั้งหมดเนี่ยมันดูแทบเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับคนธรรมดาอย่างเราๆที่ยังต้องใช้ชีวิตมีความต้องการอยู่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ จริง ๆ แล้วนิโรธไม่ได้หมายถึงการกลายเป็นหุ่นยนต์ไร้ความรู้สึกนะคะ แต่คือการดับความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดในความอยากพวกนั้น คือการค่อยๆคคลาย ความยึดมั่นถือมั่นลง เราอาจจะยังอยากได้นู่นนี่อยู่ แต่พอไม่ได้ขึ้นมาก็ไม่ทุกข์เท่าเดิม หรือทุกข์น้อยลง หรือรู้ทันความทุกข์นั้น มันคือการฝึกที่จะไม่ตกเป็นทาสของความอยากค่ะ เริ่มง่าย ๆ แค่จากการเห็นความอยาก โดยไม่จำเป็นต้องทำตามมันไปซะทุกครั้ง แค่การรู้ทันนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการคลายออกแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พอเห็นปัญหาทุกข์ เห็นเหตุสมุทัย เห็นความเป็นไปได้ที่จะดับ นิโรธ ทีนี้ก็มาถึงข้อสุดท้ายมรรคหรือว่าวิธีการหนทางปฏิบัตินั่นเอง
ใช่ค่ะมรรคก็คือหนทางสายกลางที่มีองค์ประกอบ 8 อย่างทำงานร่วมกัน ไม่ใช่ทำทีละข้อนะคะ แต่ต้องทำไปพร้อมๆกัน เหมือนเราปรับสายกีตาร์นะคะ ต้องปรับทุกสายให้มันพอดีพอดี เสียงถึงจะออกมาดี องค์ประกอบทั้ง 8 นี้ก็จะครอบคลุมทั้งเรื่องความคิดเห็น ปัญญา การกระทำคำพูด ศีล แล้วก็การฝึกใจสมาธิค่ะ
พอจะยกตัวอย่างที่มันเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันชัดๆ ได้ไหมครับ สักสองสามอย่าง
ได้ค่ะ อย่างเช่น สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ก็คือการพยายามมองสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็นจริง ๆ ไม่ใช่ผ่านแว่นของอคติหรือความอยากของเราเอง หรือสัมมาสติ ความระลึกชอบ อันนี้สำคัญมาก คือการฝึกรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ รู้ทันว่ากำลังคิดอะไร รู้สึกอะไร หรือร่างกายกำลังทำอะไร แค่รู้ทันโดยไม่ต้องไปตัดสินว่าดีไม่ดี ผิดหรือถูก นี่คือหัวใจหลักเลยค่ะ
อืม อืม สรุปก็คือมรรคเนี่ยมันเหมือนการฝึกศิลปะของการใช้ชีวิตอย่างตื่นรู้สินะครับ ไม่ใช่ว่าต้องพยายามเป็นคนสมบูรณ์แบบทันที แต่คือการค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ เปลี่ยนมุมมองคำพูดการกระทำให้มันสอดคล้องกับความเข้าใจที่ถูกต้องมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่เลยค่ะ มันคือการเดินทาง เป็นกระบวนการที่เราเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ จากเดิมที่อาจจะใช้ชีวิตไปตามความเคยชิน ก็เปลี่ยนมาเป็นการใช้ชีวิตด้วยปัญญา ด้วยความเข้าใจมากขึ้น
ขอบคุณมากครับ สรุปแล้ว อริยสัจ4ที่เราคุยกันวันนี้ ก็เหมือนเป็นแผนที่นำทางชีวิตที่ได้จากการสังเกตความจริงอย่างลึกซึ้งเลยนะครับ ไม่ใช่ทฤษฎีให้ท่องจำแต่เป็นเหมือนเครื่องมือให้เรากลับมาสำรวจ มาทำความเข้าใจประสบการณ์ตัวเอง การเปลี่ยนแปลงจริง ๆ อาจจะเริ่มง่าย ๆ แค่จากการรู้ตัว ว่าตอนเนี้ยใจเรากำลังรู้สึกอะไรกำลังคิดอะไร
ลองสังเกตดูนะคะ ในแต่ละวันเนี่ย มีสักกี่ครั้งที่เรารู้ตัวจริง ๆ ว่ากำลังคิดอะไรอยู่กำลังรู้สึกแบบไหน หรือกำลังอยากอะไร โดยที่ไม่ต้องพยายามไปแก้ไข เปลี่ยนแปลงมัน แค่รู้เฉยๆ บางทีนะคะ การรู้ที่ดูเหมือนธรรมดามากๆแบบนี้แหละ อาจจะเป็นประตูบานเล็กๆ ที่เปิดไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และก็ความสงบที่เราอาจจะกำลังมองหาอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้นะคะ
และนี่ก็คือบทสนทนาในวันนี้ครับ อริยสัจ4ความจริงที่เปลี่ยนชีวิต ความจริงแท้ที่พระพุทธองค์มอบให้กับโลก เพื่อให้เราค่อยๆเรียนรู้ เข้าใจ และวางทุกข์ลงอย่างมีสติ ทุกข์มีอยู่จริง เหตุแห่งทุกข์มีเหตุให้เกิด ความดับทุกข์ทำได้จริง และหนทางสู่ความพ้นทุกข์ก็เดินได้จริง หากเราไม่หลีกหนีความจริง แต่หันมาเผชิญด้วยใจที่ตื่นรู้ เฮียเหลาหวังว่า ทุกท่านจะได้รับแง่คิดดีๆ ไปเป็นเชื้อไฟเล็กๆ ที่ส่องทางให้ใจเบาขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น และมองโลกด้วยเมตตาขึ้น และถ้าท่านชอบเนื้อหาแบบนี้ เฮียเหลา Life Stories and Songs จะขออยู่เป็นเพื่อนใจท่านทุกเช้า เจอกันทุกวัน เวลา 8 โมงตรง กับช่วง เฮียเหลาเล่าเรื่องธรรมะ ธรรมะฟังง่าย ไม่ต้องท่องจำ แต่ทำให้ใจอ่อนโยนขึ้นทุกวัน อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อธรรมะให้ถึงใจคนรอบข้าง คอมเมนต์พูดคุย เสนอแนะแนวทาง หรือหัวข้อที่อยากฟัง เฮียเหลายินดีอ่านทุกข้อความ เพราะรายการนี้ไม่ใช่ของเฮียเหลาคนเดียว แต่มันคือพื้นที่ธรรมะของพวกเราทุกคน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้ทุกท่านมีวันที่ใจสงบ และพบความจริงแท้ในทุกย่างก้าวของชีวิต สวัสดีครับ